ที่ดิน อ่า พร้อมต้นสักนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอคอนบุรีนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะที่เราจะไปชมเนื้อที่ สามร้อยสิบสาม ตารางวานะคะ จะตั้งอยู่ที่บ้านดอนสันติ หมู่ที่ สิบ นะคะ ตำบลบ้านใหม่ อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมาค่ะ หรือโคราชบ้านเองนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังผ่านร้านค้าบ้านเรือน อ่า ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จะผ่านร้านสอเจริญคอนบุรีค้าวัสดุนะคะ เมื่อสักครู่นี้เรามาจากโรงพยาบาลคอนบุรี จะถึงที่ดินแปลงนี้ประมาณ สอง กิโลเศษๆเท่านั้นเองนะคะ อ่า ตอนนี้ก็จะผ่านเซเว่น โอ้โห ก็อยู่ไม่ไกลเลยนะคะ อันนี้เซเว่นด้านซ้ายมือนะคะ ด้านขวามือจะเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอคอนบุรีนะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ถือว่าอยู่ใกล้กับตัวอำเภอคอนบุรีมากๆเลยนะคะ จะอยู่ใกล้กับ โลตัสโกเฟรสนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับ อ่า ตัวอำเภอคอนบุรีก็คือตรงโรงพยาบาลด้วยค่ะ ส่วน อ่า ในซอยเนี้ยที่เรากำลังเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นร้านค้าธุรกิจมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางที่จะไปดูที่ดินนะคะคุณผู้ชม ผ่านด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับ leasing นะคะ เมืองไทยแคปิตอลนะคะ วันนี้ฝนยังไม่ตกนะคะ แต่ว่าอากาศก็เหมือนจะครึ้มๆนะคะ อ๋อ ด้านนี้เป็นโรงอะไรนะ โรงสับไม้เหรอ โรงสับไม้ ด้านขวามือนะคะ คุณผู้ชม เมื่อกี้เราผ่านโรงสับไม้มา อ่ะ เราเข้าอยู่ที่บ้านดอนสันติหมู่สิบแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังเข้ามาที่บ้านดอนสันติหมู่สิบนะคะ อ่า ด้านซ้ายมือจะเป็นบ้านจัดสรรนะคะ คุณผู้ชม ก็คือจะเป็นบ้านจัดสรรที่เขาทำขายนะคะ แล้วก็จะผ่านที่ทำการของผู้ใหญ่บ้านนะคะ ตอนนี้ เอ่อ เรากำลังจะเลี้ยวซอยที่เราจะไปดูที่ดินนะคะ จากถนนเส้นหลักนะคะของในซอยนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะไปใกล้แค่ไหน อันนี้เข้ามาเลยเขาเรียกว่าคุ้มสองราชร่วมใจนี่นะคะ คุ้มสองราชร่วมใจนะคะ ด้านซ้ายมือเป็นป่ามันสำปะหลังนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าที่ดินที่เราจะไปขายก็คือแปลงต้นสักนะคะ จะมีต้นสักนะคะ อ่า ในเอกสารนะคะ เขาจะระบุว่า สองร้อย กว่าต้นนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าณปัจจุบันนี้แหม่มก็ไม่ได้นับนะคะว่ามีประมาณเท่าไหร่ แต่ว่าเต็มพื้นที่นะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะว่าตอนนี้ต้นสักจะมีขนาดโตประมาณเท่าไหร่แล้วนะคะ อายุที่เจ้าของแจ้งไว้นะคะ ก็กว่า ยี่สิบ ปีค่ะ ตอนนี้เราก็จะ อ่า เดินทางโดยใช้ถนนคอนกรีตในหมู่บ้านดอนสันติหมู่สิบนะคะ มีไฟฟ้านะคะคุณผู้ชม มีไฟฟ้า โอ้โห ถึงแล้ว แน่ๆเลย ถูกไหมพี่นัท ขวามือ นี่ไวมาก นี่ ขวามือนะคะ อ๋อ เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้ อันนี้ค่ะ จะเป็นต้นสัก อันนี้ด้านขวามือนะ โอ้ มันจะมีต้นไม่เท่ากัน อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมข้างนอกก่อนนะคะ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมต้นสักก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ โอ้ ต้นสักจะเป็นระเบียบเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวแหม่มจะขออนุญาตไป อุ๊ย โอ๊ย หนาม หนามตำค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเอาหนามออกก่อนนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะคุณผู้ชมแหม่มก็จะขอมาชมต้นสักก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นต้นสักนะคะ อ๋อ นี่นะคะก็จะมีหลากหลายต้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เรามีลูกค้ามาชมต้นสักนะคะ นี่นะคะจะเป็นสวนต้นสัก แล้วก็จะเคยมีมะม่วงอยู่ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวแหม่มจะเข้าไปชมข้างในดีกว่า อาจจะเข้าไปชมต้นสักข้างในก่อน นี่นะคะคุณผู้ชมต้นสักที่เจ้าของปลูกเอาไว้นะคะ โอ้ สูงมากๆเลย สูงมากๆเลย อันนี้เป็นถนนคอนกรีต โอ๊ย น้องหมา เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวแหม่มขออนุญาตพาลูกค้าไปชมต้นสักก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนต้นสักค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ลูกค้ากำลังชมต้นสักอยู่นะคะคุณผู้ชม โอ้ เขาก็จะปลูกเป็นแนวแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ โอ๊ย